มาจริงจ่ายจริงตามนัดยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดกรมบัญชีกลางนะคะรวมไปถึงหน่วยงานต้นสังกัดมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับเงินบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยและทุกวงเงินนะคะสะสมใช้ได้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และนอกจากนี้ค่ะข่าวดีค่ะสำหรับผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะก่อนเปิดเทอมนี้มีข่าวดีจากทางกระทรวงพม.มาฝากแถลงชัดเจนจากคุณวราวุฒิศิลปะอาชาด้วยรวมไปถึงความคืบหน้าในการเพิ่มสวัสดิการบำนาญถ้วนหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนในกลุ่มผู้สูงอายุบำนาญถ้วนหน้าได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้ต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะเงินเข้าแล้วตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางนี้ค่ะ ใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชมผู้สูงอายุนะคะจ่ายเงินแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุเลยหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีรับอยู่ที่หกร้อยบาทเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาทเก้าสิบปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองและก็ในส่วนของเงินผู้พิการหรือว่าเบี้ยผู้พิการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับอยู่ที่แปดร้อยบาทแต่ถ้าท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินเพิ่มอีกสองร้อยบาทเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะในวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหากนำวงเงินมารวมกันนะคะสำหรับผู้พิการจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้วันนี้เงินเข้าแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะก็แจ้งข่าวดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก่อนเปิดเทอมนะคะและก็มีการช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวด้วยในการช่วยเหลือผู้ปกครองจากทางกระทรวงพม.ค่ะพร้อมบรรเทาในเรื่องของแนวทางการหาเงินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางที่ต้องการแหล่งเงินทุนระยะสั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะซึ่งในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนเต็มเปิดเทอมนี้นะคะคุณผู้ชมด้วยวงเงินจำนำไม่เกิน หนึ่งพัน บาทจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอัปเดตข้อมูลข่าวสารคุณวราวุฒิแจ้งชัดถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ในเรื่องที่สองครับในขณะนี้เองเดือนพฤษภาคมแล้วอีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันเปิดเทอมนะครับซึ่งทางกระทรวงพมเราเองโดยสถานธนานุเคราะห์นะครับซึ่งเป็นโรงรับจำนำของภาครัฐเองปัจจุบันนั้นเรามีอยู่ สี่สิบเจ็ด สาขาใน สิบสี่ จังหวัดนะครับเราก็ได้เตรียมโครงการที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับผู้ปกครองในช่วงใกล้วันเปิดเทอมโดยที่จะ มีโปรโมชั่นนะครับฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนเต็มครับแต่ว่าวงเงินไม่ได้สูงมากนะครับเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยเราเชื่อว่าจะสามารถ ช่วยเหลือนะครับสภาพคล่องของพี่น้องประชาชนได้พอสมควรในช่วงเวลาที่กำลังจะเปิดเทอมนะครับบัตรประชาชนใบเดียวครับเดินเข้าที่สถานธนานุเคราะห์ที่เรามีอยู่ สี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะสามารถเรียกว่าจำนำโดยที่ฟรีดอกเบี้ยถึงห้าเดือนเต็มๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพม.ของเราได้เข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงที่จะใกล้เปิดเทอมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะครับดังนั้นในเบื้องต้นวันนี้ก็จะมีเพียงแค่สองเรื่องครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากไปยังพี่น้องประชาชนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนก่อน
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีข่าวดีในเรื่องของบำนาญถ้วนหน้าที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามสำหรับบำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทนี้ค่ะอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ถึงไหนแล้วจะได้เมื่อไหร่ติดตามคุณวราวุฒิอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันไดหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้วนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณแสนแปดหมื่นล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับเราเสนองบประมาณปีหกเก้านะครับก็คือหนึ่งตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่าหนึ่งตุลาหกเก้าพี่น้องผู้สูงอายุจะได้ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ